จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้าจะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมาจะเป็นใครคน
สวัสดีค่ะพรทิตาวัชราพันธ์กวางค่ะ
ไม่เข้าตา ไม่สวยงามได้อย่างเธอ จะเป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิท
สวัสดีครับ Wisarut Netikoson นะครับ แม็กครับ
ใครคนใดที่เคยพบเธอไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอ ไม่มี
เจอกันครั้งแรกนะครับก็
จะเป็นใครคนใดเมื่อก่อนนั้นที่บอกกับฉันว่ารักกันมา
เราก็เริ่มรู้จักกันผ่าน Facebook นะครับ ก็คุยกันทาง Facebook มากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ จนมีวันหนึ่งเรามีโอกาสเจอกันนะครับ ที่
ไม่รักฉันจริงสักคน
ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ ก็
อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไป
หลังจากนั้นผมก็เริ่มเริ่มเริ่มชอบแล้วก็เริ่มจีบเขาครับ
เหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทนแต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ
ประทับใจเขาตรงไหนเหรอคะเอ่อประทับใจเขาตรงที่เขาเป็นคนคุยสนุกค่ะ คุยกับเขาแล้วกวางรู้สึกว่ากวางเป็นตัวของตัวเอง เขาดูแล take care เราดี เขาเป็นคนมีเหตุผลมาก ทุกการกระทำของเขาจะมีเหตุผลมาคอย support ตลอด แล้วเราคุยกันนะคะ เราจะใช้เหตุผลคุยกันมากกว่าการใช้อารมณ์ มันก็เลยทำให้รักของเราอ่ะมันเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าที่ประทับใจมากที่ชอบที่สุดเลยก็คือเขาตามใจเราเสมอต้นเสมอปลายเลยค่ะ ตรงนี้ประทับใจมากค่ะ
จะไม่มีคืนใดที่เหน็บหนาวหากว่าสองเราอิงมาซบกัน จะไม่มีวันใดที่เลยพ้นผ่าน
ครับก็ผมก็
ด้วยไร้ซึ่งในความหมาย
ชอบ รอยยิ้มของกวางนะครับ เป็นคนที่ดูแล้วมีเสน่ห์นะฮะเป็นคนจริงใจ
จะไม่เหลือพื้นที่สักเศษ
ก็
เดียวเมื่อเราประคองเกี่ยวโยงหัวใจ
ชอบแก้มด้วยแก้มก็น่ารักป่องๆครับ อมชมพูก็น่ารักดีครับ
สุดท้ายชีวิตฉันรักได้แต่เธอ
แล้วก็โดยรวมก็ชอบทุกอย่างครับ
หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงาม ความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ
เอ่อสิ่งที่อยากจะบอกกับเขานะคะก็ ต้องบอกว่าขอบคุณที่ดูแลรักของเรามาดีมากๆตลอดเวลาที่เราคบกัน ก็ขอบคุณสิ่งดีๆขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณกำลังใจที่เขามอบให้ มันทำให้กวางรู้สึกว่ากวางประทับใจแล้ว ต้องเป็นคนนี้แหละที่ จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไป ก็ จากนี้ก็ขอให้รักของเรามั่นคงแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอก
ก็ต่อจากนี้ไปนะครับผมก็สัญญาว่าจะดูแลกวางนะครับด้วยความรักตลอดไปครับจากนี้ตลอดไป
ทั้งหัวใจ